เอาละค่ะมากันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูกลุ่มผู้ชุมนุมตั้งโต๊ะข่าวผูกโบขาวและจุดเทียนจะเป็นเรื่องของอะไรไปติดตามภาพกันค่ะ ที่บริเวณหน้าประตูเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถนนลาดยาวค่ะได้มีเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนำโดยนายเจษฎาศรีปลั่งหรือเจมส์และทีมงานนะคะได้จัดกิจกรรมฟังข่าวจุดเทียนผูกโบหลัง 6 โมงเย็นเพื่อกดดันเรียกร้องให้ศาลเนี่ยอนุญาตนำแกนนำทั้งหมดและได้ประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวตามสิทธิพึงมีตามกฎหมายซึ่งทางกลุ่มผู้จัดกิจกรรมได้ตั้งโต๊ะเล่าข่าวทั่วไปของเหตุการณ์บ้านเมืองในวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานเลิกจ้างมีพนักงานถูกลอยแพและพูดถึงสถานการณ์ประท้วงที่เมียนมาซึ่งมีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยมากกว่า 50 คนค่ะรวมทั้งข่าวที่มีใจความเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับทางแกนนำและมวลชนราษฎรที่ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำค่ะโดยระบุให้ทราบว่ากิจกรรมเนี่ยจะมีในวันเสาร์ที่ 13 มีนาคมนี้คือเดินทะลุฟ้า V2 หรือเวอร์ชัน2 ซึ่งเป็นการเดินจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสนามหลวงถนนราชดำเนินในเวลา 14 นาฬิกาไปยังทำเนียบรัฐบาลซึ่งให้เตรียมอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวหากมีการค้างคืนมาด้วย โดยจะเริ่มเดินเท้าค่ะจากจุดดังกล่าวไปสร้างยังหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญประชาชนเปิดพื้นที่ปราศัยและที่บริเวณประตูเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะถนนลาดยาวนะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะถัดมานะคะยังระบุอีกว่าในเวลาต่อมานะคะ 17:40 น.เนี่ยทางกลุ่มจะเริ่มทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ผูกโบขาวกับหีบเพลงลวดหนามและจุดเทียนรำลึกถึงเพื่อนผู้ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์พร้อมกับเปิดเพลงฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อของวงสามัญชนและเพลงสหายของวงไฟเย็นค่ะพร้อมกับยืนชู3นิ้วไปด้วยและซึ่งถัดมาในช่วงเย็นค่ะเวลา 18 นาฬิกาทางกลุ่มเคลื่อนตัวเดินมาถามทางเจ้าหน้าที่เรือนจำซึ่งทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณประตูเรือนจำกลางคลองเปรมที่อยู่ใกล้ๆกันเกี่ยวกับการให้ทางเรือนจำเนี่ยนำลวดหนามหีบเพลง และถังเหล็กจำนวน 200 ลิตรจำนวน 21 ถังที่ตั้งวางบล็อกกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้เข้าไปในเขตพื้นที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยออกไปจากประตูดังกล่าวค่ะซึ่งได้รับคำตอบจากทางเจ้าหน้าที่นะคะว่าให้ติดต่อโดยตรงกับกรมราชทัณฑ์ก่อนจะยุติกิจกรรมทั้งหมดค่ะในเวลา 18:15 น.ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะสำหรับในด้านของการตั้งโต๊ะข่าวชุมนุมนั่นเองค่ะ
WeRNews ข่าวในมือคุณ